สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับ วันนี้ก็พามาดู สวนมะม่วงช่วงหลังหน้าฝนนะครับ เพราะว่าเราจะเข้าสู่ฤดูกาลที่เรียกว่าทำดอกของมะม่วงแล้ว ก็มีสมาชิกถามกันมาว่าช่วงนี้มะม่วงหายไปเลย ไม่ทำเกี่ยวกับเรื่องของมะม่วง ก็จริงๆมะม่วงเนี่ยผมก็ลงไป เยอะมากนะครับ เกี่ยวกับตัวของการที่ทำเรื่องของมะม่วงออกผลอะไรเงี้ย แต่ว่าปีนี้จะทำใหม่ก็คือว่ามันเหมือนกับว่าพอเราทำไปเนี่ยมันก็ยังไม่ตอบโจทย์ สมาชิกนะครับ ก็คือพอทำช่วงนี้มันก็ยังขาด ก็เอาเป็นว่าผมจะทยอยทำ ทุกเรื่องเกี่ยวกับของมะม่วงให้มันครอบคลุมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ขยายพันธุ์ปลูกดูแล จนมันออกลูกเก็บผลอะไรเงี้ยนะครับ ก็เอาความรู้จากประสบการณ์นะครับ เอามาแชร์กันเพื่อที่จะได้ เหมือนกับว่า สมาชิกจะได้ไม่ต้องไปลองถูกลองผิดแล้วแหละเอาจากไอ้ที่ผมลองถูกลองผิดไปแล้วเนี่ยก็เอาไปใช้งานได้เลย ก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเราเอามาแชร์เอามาแบ่งปันกันตรงนี้จะได้เรียกว่าเป็นเกิดเป็นความรู้ที่เกิดจากประสบการณ์ของผมไปนะครับ อ่าวันนี้เราจะมาคุยกันในถึงเรื่องของมะม่วงเนี่ยว่าพอช่วงของปีนี้เองปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เป็นปีที่เขาเรียกว่าพายุหรือว่า ฝนเนี่ยมันเข้ามาแล้ว มันล่ากว่าทุกปีก็คือฝนนี่เริ่มจะมามีก็มันน่าจะประมาณสักเดือนสิงหา จากสวนของผมนะครับ สิงหากันยาอย่างเงี้ยอันนี้มันก็ตกยาวมาจนถึงตุลาจริงๆ ต้นมะม่วงเนี่ย ช่วงที่เขาจะเรียกว่าเป็นช่วงที่เตรียมในเรื่องของการสะสมอาหารเต็มที่เนี่ยแล้วปรับเปลี่ยนเพื่อให้มะม่วงเนี่ยสะสมอาหารไปที่ตาดอกเนี่ยก็จะเป็นช่วงตุลาเนี่ยฝนจะเริ่มหายเหมือนกับว่าพอเราเข้าเดือนพฤศจิกามันก็เริ่มหนาวมาแล้วมะม่วงเนี่ยก็จะเริ่มแทงดอกแต่ว่าด้วยของปีนี้เองภาวะฝนที่เข้ามานะครับก็คือมันเข้ามาล่าแล้วมันก็หมดช้ามันก็จะทำให้มะม่วงเนี่ยมันเปลี่ยนในเรื่องของเดือน การที่ว่ามันจะสะสมอาหารไปบางคนก็ถามว่าเออทำไมมะม่วงเนี่ยยังแตกใบอ่อนอยู่เลยนะครับอย่างที่เช่นต้นนี้นะครับต้นนี้น่าจะเป็น เอ่อที่เรียกว่า ยังแตกใบอ่อนอยู่ เพราะว่าอะไรครับ มาช่วงสุดท้ายของมะม่วงเนี่ยมันจะมีการแตกใบอ่อนก่อนที่จะเริ่มสะสมอาหารก็คือ เพราะว่าดินเองเนี่ยยังมีความชื้นอยู่ยังมีน้ำฝนที่เป็นไนโตรเจนส่งขึ้นไปอยู่ มันก็จะทำให้มะม่วงเนี่ยมัน แทงช่อดอกแต่ด้วยที่แทงช่อดอกแบบนี้เองเนี่ยมันจะเป็นช่วงสุดท้ายของต้นมะม่วงว่ามันจะแทงเสร็จแล้วปุ๊บมันจะเริ่มเป็นการสะสมอาหารช่วงนี้เองนะครับเป็นช่วงเขาเรียกว่ายุคทองที่เราจะเริ่ม มาทำการ ดูแลต้นมะม่วงให้มัน ติด ผลหรือว่าออกผลนะครับซึ่งรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงทยอยลงต่อเนื่องไปเรื่อยๆเพื่อให้คลิปเนี่ยมันไม่ได้ยาวแล้วก็ไม่ได้นานมากผมจะทำไปเรื่อยๆนะครับช่วงที่ก่อนที่เราจะมาทำปุ๋ยหรือว่า จะให้พวกสารอาหารเพื่อให้เขาเนี่ย หยุดการแตกใบอ่อนเนี่ยเราก็ต้องมาดูอย่างนี้นะครับ ต้นมะม่วงของเราเนี่ย ตุ่มตาจากหน้าฝนที่มันเข้ามาเนี่ยมันสะสมอาหารเพียงพอหรือยังอย่างนี้เองเนี่ยเราจะเห็นว่ามันยังไม่แตกที่จะเป็นช่อดอกนะครับ แบบนี้เองจะแตกออกมาเป็นช่อเขาเรียกว่าที่ยังเป็นใบอ่อนอยู่ ซึ่งตรงนี้นะครับในต้นเองเรายังไม่ได้มีการที่เรียกว่าเอากิ่งที่ ไม่ได้ มีประโยชน์ออกนะครับเราก็จะมาเลือกออกก่อนเพื่อที่เราจะเตรียมทำในเรื่องของการให้ต้นมะม่วงเนี่ยมันสะสมอาหารเต็มที่เราก็มาดูนะครับกิ่งหลักกิ่งรองยังไงพวกกิ่งน้อยๆอย่างเงี้ยนะครับเราก็ตัดออก อันนี้คือการเตรียม เพื่อที่จะทำผลของปีนี้นะครับกิ่งด้านล่างอย่างเงี้ยนะครับไม่เอานะครับทำต้นให้มันโล่ง ให้ไนโตรเจนอ่าให้แดดนะมันส่องถึงด้านล่างนะครับพวกกิ่งที่มันเอียงๆไปอย่างเงี้ย กิ่งเล็กๆเนี่ยนะครับเราจะตัดออก ข้างในที่มันอยู่ข้างในเนี่ยครับ เนี่ยแบบกิ่งเล็กๆเงี้ยครับเอาออก ยังไงไอ้พวกนี้มันไม่ได้มีผลที่จะทำให้ ติดลูกเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยผมเริ่มมาตัดหญ้าแล้วแล้วก็ จะเริ่มให้ดินมันแห้งนะครับแล้วก็จะใส่ปุ๋ยตามหลังซึ่ง สูตรของการใส่ปุ๋ยเนี่ยเดี๋ยวจะมาบอกเป็นเป็นอ่าเป็นตอนๆไปเพื่อให้เป็นตอนที่ต่อเนื่องนะครับช่วงนี้เราก็มาตัดแต่งพวกกิ่งพวกอะไรก่อนเพื่อรอให้ ใบพวกนี้มันแตกออกมาเป็นใบอ่อนแล้วคราวนี้เดี๋ยวเราจะ มาเริ่มทำในเรื่องของที่ว่า เป็นปุ๋ย อ่าที่จะให้เริ่ม สะสมอาหารเต็มที่อย่างต้นนี้นะครับเป็นมะม่วงอกล่องทอง ที่ตัวต้นเองนะครับก็ไม่รอเจ้าของแล้วแตกใบอ่อนเป็นช่วงชุดสุดท้ายแต่ว่า มีการแตกไปก่อนหน้าก็ถูกลุมด้วยแอนแทรคโนสนี้ผมก็ เอามาฉีดเอาสารมาฉีดป้องกันไปแล้วนะครับก็ใบนี้ออกมาใหม่ก็ไม่เป็นใบนี้ออกมาใหม่ก็ไม่เป็นก็อย่างที่ผมพาไปดูนะครับอย่างต้นข้างๆกันก็คือว่า พอตามันปูดเนี่ยมันจะยังไม่ใช่เป็น ช่อดอกนะครับ เพราะว่าเหตุผลของปีนี้ก็คืออตัวของฝนเนี่ยมันมา ช้าแล้วก็หมดช้านะครับ มันก็เลยทำให้ไนโตรเจนในดินเนี่ยมันยังมีอยู่มะม่วงก็จะแทงช่อดอกออกมา อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เราอาจจะได้กินมะม่วงที่ปีนี้ช้าหน่อย แต่ว่าก็ได้กินมะม่วง ก็เดี๋ยวเราจะมาทยอยทำกันนะครับ ก็คือ อวันนี้ก็จะเป็นตอนถึงเรื่องของการเตรียมผลอขออภัยนะครับ เตรียมต้นมะม่วงเพื่อเตรียมทำผลนะครับ ก็จะเป็น อี พี แรกของการที่ว่ามาดูแลต้น อย่างต้นนี้ผมก็ได้มีการตัดแต่งไปแล้ว อย่างต้นนั้นเองที่ไปตัดแต่งเมื่อกี้ก็คือ เหลือเอาไว้เพื่อการถ่ายทำนะครับ ก็ช่วงนี้เราก็ดูดูแลในเรื่องของใบอ่อนไป ดูแลในเรื่องของการตัดต้นไป เดี๋ยวการดูแลในเรื่องของปุ๋ยเราจะมาต่อในเรื่องของ อี พี ที่สองนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรื่องของมะม่วงจะมีต่อเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเราจะต้องทำตามไทม์ไลน์ต้นมะม่วงนะครับ แล้วก็ถ่ายทำเก็บไปเรื่อยๆ แล้วก็เอามาให้ดูกันอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อดูว่าไอ้ผลที่เราทำเนี่ยมันสำเร็จจริงหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็จะเป็น อี พี แรกนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวจะทำ อี พี ต่อไปก็เข้ามาติดตามรับชมกันนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตามปุ่ม Subscribe นะครับ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไป วันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ